การเวียนเกิดเวียนตาย ถือว่าเป็นของคู่กับสรรพชีวิต ที่ยังเข้าไปถึงพระนิพพาน การจะไปสู่นิพพานได้ ก็ต้องดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างของผู้รู้ คือเหล่าพระอริยเจ้าทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระนิพพานนั้น เป็นเป้าหมายอันดับสูงสุดของสรรพสัตว์ จะเร็วจะช้า ทุกๆคนก็ต้องเข้าสู่นิพพาน แต่กว่าจะเข้าสู่นิพพานได้นั้น ชีวิตของเรา ก็มีโอกาส ที่จะประพฤติผิดพลาดได้ ภพทั้งสามนี้ ยังมีกระแสกิเลส ที่ยังสรรพสัตว์ให้ประพฤติผิดพลาด และก็มีผล มารองรับทุกการกระทำ ไม่มีข้อยกเว้น ฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือ จะต้องเร่งทำความดีให้มากๆ ทั้งทานศีลภาวนา เมื่อบุญบารมีเรามากแล้ว จะได้เป็นพลัง ทำให้เราเข้าถึงพระธรรมกาย และก็สู่พระนิพพาน อันเป็นเอกันตะบรมสุขกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในมหาสีหนาทสูตรว่า ดูก่อนสารีบุตร เว้นแต่พรหมโลกชั้นสุทธาวาส ก็สังสารวัฏที่เราไม่เคยท่องเที่ยวไป โดยการยืดยาวเช่นนี้ เป็นสถานที่หาไม่ได้ง่ายเลย สังสารวัฏ หมายถึงการเวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในภพสาม ซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วแต่บุญและบาปเป็นเครื่องกำหนด ว่าจะไปเกิดในภพภูมิไหน ก่อนการตรัสรู้ธรรม พระบรมศาสดา ทรงเคยท่องเที่ยวไปมานำหมดแล้ว ยกเว้นพรหมโลก ชั้นสุทธาวาส ซึ่ง เป็นที่อยู่ของพระอนาคามี เพราะผู้มีบุญที่มาอยู่ชั้นนี้ เหลืออีกเพียงชาติเดียว ก็จะเป็นพระอรหันต์แล้ว ในสังสารวัฏนี้ไม่มีอะไรใหม่ ถ้าเราอยากรู้ว่า อัธยาศัย หรือจริตของเราในชาติที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ก็ให้สังเกตในชาตินี้แหละ ว่าเราเป็นอย่างไร เพราะนิสัยในชาติที่แล้ว มันยังติดมาชาตินี้อยู่ สิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้ มันก็ติดมาชาตินี้อีก ซึ่งการจะแก้ไขนิสัยไม่ดี ในปัจจุบันนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ที่จะฝึกหัด ขัดเกลาตนเอง ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว เราจึงจะได้นิสัยที่ดีขึ้น ทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป หลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนได้ตระหนักว่า เราเกิดมา เพื่อปรับปรุงตนเอง มาแก้นิสัยหรืออัธยาศัยที่ไม่ดี ที่มันติดตัวมาข้ามชาติให้ดีขึ้น โลกมนุษย์เป็นที่เดียว ที่สามารถแก้นิสัยได้ อย่างสวรรค์ก็เป็นที่เสวยผลบุญ อบายภูมิก็เป็นที่เสวยผลบาป มีแต่โลกมนุษย์เท่านั้น ที่เป็นภูมิที่สามารถ สร้างบุญ สร้างความดี และแก้นิสัยไม่ดีในตัวเราได้ เหมือนเมื่อเจ็บป่วยก็ต้องเข้าโรงพยาบาล หรือรถเสียก็ต้องเข้าอู่ จะไปซ่อมที่ห้างสรรพสินค้า หรือจะไปซ่อมที่ไหนก็ไม่ได้ นี่คือเป็นความจริง ที่ต้องรู้ และอย่าดูเบากันนะจ๊ะ เพราะว่าโลกมนุษย์นี้สำคัญจริงๆ เป็นที่ที่จะแก้ไขตัวเองกันได้ เพราะในปรโลกหมดสิทธิ์แล้วนะจ๊ะ นอกจากนี้ ไม่ใช่แต่มนุษย์เท่านั้น ที่จะต้องแก้นิสัยตัวเอง แม้แต่สัตว์ก็เหมือนกัน จะต้องแก้นิสัยของตัว แต่หากไม่ตั้งใจแก้ไข ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างที่หลวงพ่อว่า แม้จะเกิดมากี่ภพกี่ชาติ ก็จะมีนิสัยอย่างนั้นเหมือนเดิม เช่น เรื่องสุนัขจิ้งจอก ที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีนิสัยไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง และนิสัยนี้ก็ติดตัวมันไป หลายภพหลายชาติทีเดียว ลองติดตามฟังกันดูนะจ๊ะ ที่อารามแห่งหนึ่ง มีพระภิกษุหลายรูป ได้อยู่อาศัยปฏิบัติธรรม เนื่องจากอารามแห่งนี้อยู่ใกล้ชายป่า จึงมีสุนัขจิ้งจอกออกมาดื่มน้ำในบ่อ แล้วถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงไปในบ่อเป็นประจำ ซึ่งบ่อน้ำแห่งนี้ พระภิกษุสามเณรได้ใช้สำหรับดื่มและสรงน้ำด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ สามเณรยังได้เอาก้อนดินขว้างไล่มันไป นับแต่นั้นมา มันก็ไม่กล้าย้อนกลับมาอีกเลย หรือแม้แต่จะแลดูมันก็ไม่กล้า จากเหตุการณ์นี้ พระภิกษุจึงได้นำมาสนทนากันในโรงธรรมสภา เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมา แล้วตรัสถามถึงเรื่องที่คุยค้างกันเอาไว้ ครั้นทรงทราบเรื่อง ก็ตรัสเรื่องในอดีต ให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ทำอย่างนี้ แม้ในกาลก่อนก็ได้ทำอย่างนี้เหมือนกัน จากนั้นก็ทรงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล ในเมืองพาราณสี ที่ป่าอิสิปตนะนี่แหละ สมัยนั้น พระโพธิสัตว์บังเกิดในเมืองพาราณสี พอโตเป็นหนุ่ม ก็ได้ออกบวชเป็นดาบส และได้มีหมู่ดาบสที่รักในการปฏิบัติธรรม ออกบวชตามเป็นจำนวนมาก สมัยนั้น สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ ก็ได้มาถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ใส่บ่อน้ำแล้วหลบหนีไป วันหนึ่ง เหล่าดาบสก็ได้พากันล้อมจับมัน ขณะที่มันจะมาทำอย่างนั้นอีก แล้วก็นำตัวมันไปหาพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จึงไต่ถามสุนัขจิ้งจอกว่า ดูก่อนสหาย ทำไมท่าน จึงถ่ายอุจจาระและปัสสาวะใส่บ่อน้ำ ที่หาได้ยาก ของฤาษีผู้อยู่ป่า ผู้แสวงหาตบะธรรมแล้ว สุนัขจิ้งจอกเองก็เปิดเผยนิสัย ของตัวเองที่ติดตัวมา ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วว่า พวกเราดื่มกินน้ำตรงไหนแล้ว ก็จะถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะที่ตรงนั้น นี่เป็นธรรมดาของสุนัขจิ้งจอกทั้งหลาย และก็เป็นธรรมดา ของบิดามารดา และปู่ย่าตายายที่สืบทอดกันมา ท่านไม่สมควรจะมาโทษพวกเรา เพราะนั่น เป็นธรรมดาของพวกเรา พระโพธิสัตว์ตักเตือนว่า แม้ว่านิสัยเช่นนี้ เป็นเรื่องธรรมดาของพวกท่าน แต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์และสัตว์อื่นๆเลย หากท่านไม่ยอมแก้ไขความประพฤติอันน่ารังเกียจนี้ ก็อย่าได้มาดื่มน้ำในบ่อนี้อีก เพราะมีแต่จะนำภัยมาสู่ตัวเจ้าเอง จากนั้นก็บอกให้ลูกศิษย์ ปล่อยมันเข้าป่าไป ตั้งแต่นั้นมา สุนัขจิ้งจอก ก็ไม่กล้ากลับมาดื่มน้ำในบ่อน้ำนั้นอีก แต่ก็ไม่ใช่ว่า มันจะยอมเปลี่ยนนิสัยของตัวเองนะจ๊ะ เพราะนิสัยที่ไม่ดีอะไรนะก็ตาม ที่ทำบ่อยๆทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้นตอกย้ำซ้ำเดิมอยู่อย่างนั้น ก็จะติดแน่นในกมลสันดาน ยากที่จะแก้ได้ ครั้นพระบรมศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนานี้ มาแสดงแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า สุนัขจิ้งจอก ตัวที่ไม่ทำลายบ่อน้ำตัวในอดีต ก็คือตัวเดียวกันกับ ในปัจจุบันนี้ ส่วนพระดาบสผู้เป็นอาจารย์ ของคณะดาบสในครั้งนั้น ก็คือพระองค์เอง สุนัขจิ้งจอกในเรื่องนี้ เป็นตัวอย่างที่เราไม่ควรมองผ่านนะจ๊ะ เพราะนิสัยไม่ดีบางอย่าง เป็นสิ่งที่แก้ยาก ซึ่งเราก็จะรู้ตัวกันดีอยู่แล้ว ว่าสิ่งใดที่เรายังบกพร่องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ไม่ว่าจะเกิดในกำเนิดไหนก็ตาม ต้องรู้จักพัฒนา ปรับปรุงตัวเอง อย่างที่หลวงพ่อบอกไว้แต่แรกว่า เราเกิดมา เพื่อปรับปรุงตัวเอง และแก้นิสัยไม่ดีในตัวเรา ให้มันหมดสิ้นไป เพราะถ้าเรา แก้ไขปรับปรุงตัวเราได้ เราก็จะช่วย ปรับปรุงจิตใจของชาวโลกได้ โลกนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้น โดยปกตินิสัยของแต่ละคน ก็พอจะแบ่งออกได้เป็นสามประเภท คือนิสัยทางกาย ทางวาจา และก็ทางใจ ทางกายและทางวาจานั้น เป็นส่วนที่เห็นได้ง่ายที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขกันได้ง่ายๆ อย่างเช่น การพูด คำพูดดีๆ ให้กำลังใจตนและคนอื่นนั้นมีมากมาย แต่จะมีสักกี่คน ที่สามารถ ใช้คำพูดดีๆได้ทุกๆวัน ทุกๆเหตุการณ์อย่างสม่ำเสมอ บางครั้งเรามีความตั้งใจ ที่จะแก้ไขในเรื่องการพูดจาให้ไพเราะ แต่ก็มักทำได้แค่ วันสองวัน หรืออาทิตย์หนึ่ง และต่อจากนั้นก็เหมือนเดิมอีก ความตั้งใจที่จะแก้นิสัยไม่ดี ถือว่า เป็นความตั้งใจที่น่ายกย่อง แต่การพยายามแก้นิสัยให้ดีขึ้น ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้นั้น ถือว่า เป็นเรื่องที่น้อยคนจะทำได้ บางคนแก้กันทั้งชาติก็ยังไม่ค่อยจะดีขึ้นเลย แต่การขวนขวาย ที่จะแก้นิสัยตัวเองให้ดีขึ้นนี้ นอกจากเราจะได้นิสัยดีๆติดตัวข้ามภพข้ามชาติแล้ว ก็จะทำให้เป็นที่รักของบุคคลรอบข้างอีกด้วย วิธีการที่จะแก้ไขนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเจริญสมาธิภาวนา โดยการทำใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจใสสะอาดบริสุทธิ์ และผ่องใสอยู่เสมอ เมื่อใจใส เราก็จะพิจารณาความประพฤติของตัวเราเอง ด้วยใจที่เป็นกลางกลาง ไม่มีอคติความลำเอียงใดๆ จึงจะสามารถบอกตัวเองได้ว่า เราบกพร่องตรงไหน ควรจะรีบแก้ไขนิสัย ที่ไม่ดีในส่วนใดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิด คำพูด และการกระทำทุกอย่าง สามารถปรับปรุงได้ เพราะขึ้นอยู่กับความตั้งใจจริงของตัวเราเอง สรุปง่ายๆก็คือต้องทั้งเก่งและดี เก่งและดีก็ต้องไปคู่กัน ชีวิตจึงจะสมบูรณ์แบบ ดังนั้น ถึงเวลาแล้ว ที่ลูกทุกคน จะต้องลงมือปฏิบัติธรรม ทำสมาธิให้ได้ทุกๆวัน ทำให้สม่ำเสมอ อย่าได้เกียจคร้าน และก็หมั่นปรับปรุง แก้ไขตนเองให้ดีขึ้น ในทุกๆเรื่อง จะได้เป็นต้นแบบที่ดีแก่ชาวโลก และเป็นที่รักของมนุษย์ และเทวากันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข